มาดูข้อนี้กันนะคะ สังเกตภาพและคำและสะกดคำพร้อมกันนะคะ มาดูคำนี้นะคะ ทอ อำ ถำ ถำ ไม้โท ถ้ำ ทออำถำ ถำ ไม้โท ถ้ำ ลออำลำ คอลองอคลอง ลำ คลอง สังเกตคำและสระอำแล้วเขียนคำตามตัวอย่างนะคะ อันนี้คือสระอำนะ เด็กๆคะ เวลาเขียนค่ะ ให้เริ่มจากตัวนี้นะคะ สระอาก่อนนะคะ เวลาเขียนสระอา เด็กๆเริ่มจากตรงมุมนี้นะคะ โค้งค่ะ เด็กโค้งแล้วลงนะคะ เสร็จแล้วสระอำก็จะมีกลมๆอยู่ข้างบน เด็กๆก็กลมๆนะคะ แบบนี้เลย สังเกตพยัญชนะและสระอำและสะกดคำแล้วอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลย กอ อำ กำ ขอ อำ ขำ ดอ อำ ดำ ตอ อำ ตำ ยอ อำ ยำ รอ อำ รำ ทอ อำ ทำ สอ อำ สำ เด็กๆสามารถสกอร์ย้อนกลับไปดูได้อีกนะคะ ต่อมาค่ะ สังเกตภาพและคำศัพท์เขียนตามรอยประและฝึกอ่านนะคะ มาดูสองตัวบนแรกค่ะ มันคือภาษาพยัญชนะตัวภาษาอังกฤษคือตัว G ตัว G พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ เวลาเขียนนะคะ เด็กๆตัว G ให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ เริ่มจากข้างบนนะคะ เริ่มจากข้างบนอ้อมลงมา ขีดแบบนี้นะคะ อีกรอบนะคะเด็กๆคะเวลาเขียนเริ่มจากด้านบนนะคะ ตัว G อ้อมค่ะ ขีดตรงแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะตัว G พิมพ์เล็ก เด็กๆเวลาเขียนต้องเริ่มจากกลมๆก่อนนะคะ หัวกลมๆแบบนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ขีดจากด้านบนลงมาค่ะ เส้นที่2แบบนี้นะคะ เวลาเขียนเริ่มจากตรงมุมนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขีดลงมาแบบนี้เส้นที่2ต่อมาค่ะตัว H H พิมพ์ใหญ่กับ H พิมพ์เล็กเด็กๆเวลาเขียนเริ่มจากขีดตรงก่อนนะคะ ขีดตรงเส้นที่1ขีดตรงลงมาเส้นที่2และเส้นที่3ถึงจะขีดเป็นเส้นแนวนอนนะคะ ตัว H พิมพ์ใหญ่ขีดตรงลงเส้นที่1ตรงลงเส้นที่2แล้วก็ขีดแนวนอนนะคะ ส่วนพิมพ์เล็กขีดตรงลงก่อนเหมือนกันค่ะแบบนี้นะแล้วก็อ้อม เส้นที่2นะคะ เด็กเวลาเขียนขีดเส้นตรงก่อนแล้วคะแล้วก็ค่อยอ้อมแบบนี้นะ มาดูข้อต่อมานะคะสังเกตภาพและสนทนาเกี่ยวกับภาพและระบายสีตามโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละแถบนะคะจะได้ไม่ต้องสับสนเนาะ แถบแถวนี้ลงมานะคะ เขาบอกว่าระบายสีภาพที่ต่ำกว่านะคะต่ำกว่าหรือเล็กกว่านั่นเอง สองรูปนี้ต้นไม้กับปูอันไหนต่ำกว่าเอ่ย ปูใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายปูนะคะ ภาพต่อมาค่ะ นกกับหนอนอันไหนนะที่อยู่ต่ำกว่า อยู่ ล่างสุดสูงกว่าก็คือการอยู่สูงนะคะหรือสูงกว่านิดนึงนั่นเองค่ะ เอ๊ะอะไรนะที่ต่ำกว่า หนอนนั่นเองค่ะเด็กๆก็ระบายหนอนนะคะ ต่อมาค่ะ เฮลิคอปเตอร์กับเต็นท์อันไหนนะที่อยู่ต่ำกว่า เต็นท์นั่นเองค่ะเด็กๆก็ระบายสีเต็นท์นะคะ มาดูแถบนี้กันบ้างนะคะ ทางนี้เขาบอกว่าระบายสีที่สูงกว่า ระหว่างป้ายจราจรกับตู้ไปรษณีย์นี้อันไหนนะที่สูงกว่าคะเด็กๆ ป้ายจราจรนะคะเด็กๆก็ระบายสีป้ายจราจรนะคะ ต่อมาค่ะพระอาทิตย์ กับดอกไม้อันไหนนะที่อยู่สูงกว่า พระอาทิตย์ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีพระอาทิตย์นะคะ ต่อมาค่ะ ยีราฟกับหนูอันไหนนะที่อยู่สูงกว่า ยีราฟใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสียีราฟนะคะ